สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับผมเบิ้มปรีชา Channel นะครับสำหรับวันนี้ครับเรากลับมาในเกม Garena Free Fire กันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมและแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีกิจกรรมดีๆมานำเสนอเพื่อนๆทุกๆคนเหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนจะรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าเรียบร้อยแล้วนะครับเราไปรับชมกันในคลิปเลยครับจัดไป เอาละครับคุณผู้ชมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มกันที่กิจกรรมแรกกันเลยนะครับผม Pre-order สิทธิ์ขั้นสูง Celestial Street ราตรีวิถีเถื่อน เส้นทางยามค่ำคืนกับความเดือดที่พุ่งพล่านไร้ขีดจำกัดนะครับผม Pre-order สิทธิ์ขั้นสูงวันนี้นะครับรับรางวัลพิเศษ skin กระทะ Celestial Street ไปเลยนะครับผมพร้อมขั้นราตรีวิถีเถื่อนนะครับ50 ขั้นนะครับของรางวัลจะได้รับในวันที่ 1 กันยายนเวลาเที่ยงคืน1นาทีนะครับระยะเวลาวางจำหน่ายนะครับเริ่มต้นวันที่ 29 สิงหาคมนะครับเวลาเที่ยงคืน1นาทีนะครับสิ้นสุดวันที่ 31 สิงหาคมนะครับเวลา 5 ทุ่ม 59 นาทีนะครับคุณผู้ชมผมแนะนำนะครับให้ไป pre-order กันไว้ก่อนนะครับเพื่อไอเทมนะครับดีๆเราจะได้รับก่อนชาวบ้านชาวเมืองเขาเลยนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวเราไป pre-order กันเลยนะครับ นี่ครับกดซื้อล่วงหน้าไปเลยนะครับโอ้โห ลดราคา 48% นะครับจาก 1,850 นะครับเหลือ 1,000 นะครับเฮ้ยหายไปครึ่งๆเลยนะคุณผู้ชมผมว่าคุ้มเลยครับผมกด pre-order เลยนะครับไม่รอช้านะครับ จัดไปครับ นี่นะครับเราได้กระทะมาแล้วนะครับผม Pan Celestial Street นะครับ โอเค ระยะเวลาจำหน่ายนะครับแค่3วันเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมรีบๆนะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับผมถ้าเกิดว่าเราพลาดสิทธิ์นี้ไปนะครับเราต้องไปซื้อราคาเต็มนะครับเพราะฉะนั้นนะครับต้องรีบๆนะครับจะได้คุ้มๆนะครับผมกิจกรรมต่อไปนะครับ AirPay ด่วน2วันเท่านั้นนะครับโปรไฟไหม้ดับยังไงก็ไม่อยู่นะครับเติมครั้งแรกกับ AirPay บน Google Play นะครับตั้งแต่ Download แอปนะครับเติมเท่าไหร่ก็ได้รับเงินคืน88บาทนะครับเพียงกรอกโค้ดที่ผมขึ้นให้ที่หน้าจอนี้นะครับไปที่แอป AirPay นะครับเติม35บาทก็ได้รับเงินคืน88บาทเฮ้ยเหมือนเขาให้ตังค์เราฟรีๆเลยนะครับเดี๋ยวผมต้องไปใช้บริการซะหน่อยแล้วผมว่าน่าสนใจอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับลิงก์เติมเงินของ AirPay นะครับขั้นตอนการเติมเงินก็ง่ายๆนะครับ 1. โหลดแอป AirPay นะครับและยืนยันตัวตนให้เรียบร้อย 2. ผูกบัญชีธนาคารเพื่อเติมเงินหรือจะเติมเงินผ่าน 2. ผูกบัญชีธนาคารเพื่อเติมเงินนะครับหรือจะเติมผ่านทางตู้บุญเติมหรือ Big C Tesco Lotus ก็ได้นะครับผม 3. เข้าไปแอป AirPay กดแถบคูปองด้านบนแอปนะครับ 4. คลิกปุ่มคูปองนะครับกรอกโค้ด GETPAI88B นะครับก็คือตามรูปนี้เลยนะครับคุณผู้ชมไปกรอกกันได้เลยนะครับ 5. เข้าเกม Free Fire นะครับไปที่ร้านค้าเพชรนะครับ 6. กดซื้อเพชร Free Fire เลือกซื้อราคาเท่าไหร่ก็ได้นะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดเลือกจ่ายด้วย AirPay นะครับ 7. คุณจะได้รับเงินคืนเข้ากระเป๋า AirPay โดยอัตโนมัตินะครับสามารถเช็คดูได้ที่ประวัติการทำรายการในแอป AirPay นะครับระยะเวลาโปรโมชั่นนะครับ29 สิงหานะครับถึง 30 สิงหาคมนะครับเวลาจะหมดแล้วนะครับรีบๆนะครับและกิจกรรมสุดท้ายนะครับอาวุธประจำตัวชานินะครับ Engineer นักซ่อมมือทองอะไรก็ซ่อมง่ายนะครับพบกันได้ที่ร้านค้านะครับในราคา35 เพชรนะครับเป็นเงิน13 บาทนะครับเปิดจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาคมนะครับเป็นต้นไปนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูอันนี้พร้อมๆกันเลยนะครับที่ร้านค้า อาวุธนี่อันนี้เลยครับคุณผู้ชมผมจัดไปเลยครับเต็มแม็กไปเลยนะครับ คูปองลดราคาใช้ไม่ได้โอเค ไป เปิด อ้าวยังไม่ได้นะครับผม ยังไม่ได้อีก ไปครับซื้อต่อครับ นี่ครับผมยังไม่ได้เหมือนเดิมครับไป เรากดยาวๆไปเลยนะครับคุณผู้ชม ยาวไป ยังไม่ได้นะครับ <laughs> อะไรวะ เอ้า อะไรวะเนี่ย ไปครับ นี่ครับผมได้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เอาละครับผมกิจกรรมที่ผมจะมานำเสนอทุกๆคนนะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย จุ๊บๆ